เดี๋ยวอาจารย์เข้าระบบแป๊บเดียวนะ
อาจารย์สอนผ่าน iPad เลยครับอาจารย์
อันไหนคะ
อาจารย์ใช้ iPad สอนเลยครับ
ใช้แผ่นสอนมันจะมีไอ้โปรแกรมเนี้ยค่ะทำไปเรียบร้อยละ เตรียมไว้ประมาณ100 หน้า <laughs> วันนี้ติวให้เดี๋ยวทำข้อสอบได้นะคะเพราะว่าจะสอบวันไหนทราบไหมสอบไหนคะสมการบัญชีทดสอบก่อนสิสมการบัญชีมีกี่หมวด ช้าหมวดคืออะไรบ้าง สินทรัพย์เดี๋ยวใจเย็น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  เดี๋ยวเขียนไม่ทัน สินทรัพย์หนี้สินส่วนของเจ้าของใช่ป่ะรายได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายถูกป่ะ เขียนเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ถามว่าเมื่อวานนี้อาจารย์ถามว่าบัญชีแท้มีกี่หมวด อันนี้ใช่ป่ะมันอยู่งบอะไรอะ งบแสดงฐานะการเงินอันนี้คืออาจารย์สาวิตรีสอนแล้วใช่ไหมคะสินทรัพย์หมุน current asset หมุนเวียน และหลักหน่วยคือสภาพคล่องลำดับที่1โอเคไหมอันนี้คือการตั้งรหัสเราเรียกแบบนี้ว่าโค้ดรหัสนี้ว่า asset ก็คือหมวดสินทรัพย์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นของโรงเรียนสอนทำอาหาร เมื่อเราทราบว่าบัญชีแล้วเราต้องทราบว่าการปรับปรุงมีทั้งหมด7ประเภท เปิดไปค่ะ